ก่อนที่จะไปชมคลิป เตรียมตัวให้พร้อมก็อย่าลืมกด love กดไลค์กด Subscribe ให้นำแหน่เด้อจ้า
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนมาพบมาพ้อกันกับไลฟ์สไตล์สาวสว่างคนไกลบ้านอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้ก็มาเม้าท์มอยกันคือเก่านะคะบ่ได้ไปไสมาไสหลายดอกมื้อเจ้าเริ่มหนาวแล้วเนาะก่อนอื่นมุ้ยก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณนะคะสำหรับพี่น้องสุผู้สุคนนะคะและก็พี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนเลยเนาะที่เข้ามารับชมรับฟังกันเสมอมานะคะมื้อนี้ก็เริ่มต้นในการที่สิมาเล่าเรื่องตัวนี้เนาะก็คือชีวิตประจำวันของสาวสว่างนั่นเองเนาะค่ะหรือมุ้ยนั่นเองนะคะก็คือตื่นตั้งแต่เช้าๆพุ่นละหมู่เจ้าบ่ทันได้มีเวลาว่างให้สำหรับเจ้าของเลยนะคะช่วงนี้ก็สิเป็นในช่วงพักป่วยพักฟื้นของมุ้ยในหลังจากที่มุ้ยได้ผ่าตัดเรียบร้อยแล้วนะคะก็ต้องได้เริ่มบำบัดน้ำตัวน้ำตัวนี่ล่ะค่ะสิ่งที่มันจำเป็นที่สุดในการเฮ็ดการเฮ็ดงานนะคะตั้งแต่เริ่มต้นก็เฮ็ดเอาเป็นเอาตายอีหลีนะโอ้ยขยันโพดโพนะคะมีร่างเดียวนี่เพิ่นคิดว่าเพิ่นสิแยกร่างได้เป็นสิบร่างพุ่นล่ะค่ะเนาะเอาแต่เช้าๆพุ่นล่ะตั้งแต่เก้าโมงครึ่งหมู่เจ้าเอ้ยไปนั่งท่าหมอหมู่เจ้าค่อยได้เข้าหาพบแพทย์ก็ประมาณอ่าสิบโมงยี่สิบห้า ไปนั่งตั้งแต่เก้าโมงครึ่งแต่ละคนนี่มาลอยซอยใส่นะคะเพราะหยังเพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บเริ่มระบาดอีกแล้วเนาะหมอก็บ่ค่อยว่างจักคนนะคะแล้วก็เรื่องเอกสงเอกสารนี่ล่ะทุกคนคะโตสำคัญนะคะคือโตนี่ล่ะโตนี่โตสำคัญเลยถ้าผู้ใดเจ็บเป็นเย็นอุ่นอยู่ทางนี้นะคะอย่าลืมนะคะไปหาหมอทุกๆครั้งถ้าเฮาต้องเอ่อต้องป่วยโดนๆ โดนอีหลีก็คือเดือนเป็นเดือนนะคะเป็นเดือนสองเดือนจังซี่เนาะค่ะเอกสารพวกนี้ ต้องพร้อมเสมอนะคะต้องพร้อมเสมอบ่คือซั่นแล้วสิมีปัญหาเนาะในการที่เฮาสิอันเอาเงินกับประกันประกันสุขภาพนั่นเองเนาะค่ะแล้วก็อีกอย่างนึงนะคะ กระดาษแผ่นซ้ำนี่ มีมูลค่าแพงแฮงอีหลีแพงจนข่อย <laughs> จักข่อยสิว่าจังใดถ้าเฮ็ดหายก็ต้องได้กลับขึ้นไปเสียเงินเอาใหม่อีกรอบนึงนะคะนี่คือข้อสำคัญเลยเนาะมื้อนี้ก็ตื่นตั้งแต่ดึกแล้วแม่นบอกก็ไปนั่งท่าหมอนั่งท่าหมอแล้วก็ต้องไปเติมน้ำมันใหม่นะคะทุกคนค่ะหลังจากที่ใช้ระยะเวลาบนถนนนี้ประมาณสักสามชั่วโมงพุ่นละหมู่เจ้าไปเติมน้ำมันแล้วก็ต้องฟ้าวไปซื้อของมาเพื่อที่สิมาเฮ็ดรายการส่งนะคะส่งพี่ส่งน้องนั่นเองเนาะค่ะนี่คือช่วงกิจกรรมเวลาอันวันคริสต์มาสเขานะคะนี่คือมือก็ต้องฟ้าวในจักหน่อยนะคะแล้วก็เอากระดงกระดาษนี่แหละค่ะทุกคนคะไปยื่นอีกนะยังอีกแผ่นนี้กับแผ่นนี้นะคะเพราะว่าอ่า มื้อนี้เข้าตรงสถานีใหญ่มันบ่ได้เพราะมันมีตลาดนัดนั่นเองเนาะค่ะมื้อนี้แต่ว่าตัวนี้ก็คือเริ่มต้นเดือนหน้านะคะเดือนนี้ยังอยู่ในหัวข้อเก่าอยู่บ่ทันได้เอาไปเขาทันทีเลยนะคะนี่มุ้ยก็สิให้เบิ่งไกลๆในจักหน่อยนะคะเอาไกลบ่ได้เนาะเป็นรายละเอียดของอันนั้นของเขานะคะ แล้วมุ้ยก็ต้องได้เดินเรื่องตัวนี้เข้าไปที่โรงงานอีก มันสิเป็นกระดาษอีกแผ่นหนึ่งนะคะ ที่เขาเรียกว่ามันสิเป็นเอ่อ เพิ่มเวลาขึ้น เพิ่มเวลาที่เฮาบ่สบายนั่นเองเนาะค่ะ อยู่ตรงนี้ อยู่หัวมุมเลยนะคะ เขาสิบอกว่าจนฮอดวันที่เท่าใดนั่นเองเนาะค่ะ นั่นคืออันก็ต้องไปหาหมอ หมอเขาก็ตรวจเช็คว่าแขนเฮาเป็นจั่งใด เพิ่นก็ว่าแขนมันบ่ทันได้เหยียดตรง เฮาก็ต้องฟ้าวกลับคืนไปบ่ได้เด้ ก็ต้องอ่าบำบัดไปซะก่อนว่าซั่น ให้ระยะเวลาอีกเดือนหนึ่งนี่ถ้าเบิ่งว่ามันโอเคบ่ ถ้ามันโอเคแล้วเจ้าก็สามารถเอาใบไปเฮ็ดงานได้เลยจั่งซี้เนาะค่ะ นั่นคือความหมายของหมอนะคะ และก็อีกเคยเคยเฮ็ดเทื่อหนึ่งนั่นเวลามุ้ยบ่สำบายนี่เนาะ มุ้ยก็ถือวิสาสะกลับคืนไปเฮ็ดงาน โดยที่เราบ่รู้จักว่าอันกรณีที่เราต้องกลับคืนไปเฮ็ดงานเราต้องไปหาหมอก่อน เอาใบขาวไปก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ เอาใบไปแล้วเนี่ย เขาก็สิบอกเราว่า เออ เจ้าสามารถเฮ็ดงานได้ เพราะว่ามันเป็นการันตีมาจากหมอเรียบร้อยแล้วว่าเจ้าสามารถเฮ็ดงานได้ต่อนั่นเองเนาะค่ะ เที่ยวที่เที่ยวที่แล้วเนาะก่อนที่มุ้ยสิผ่าตัดน่ะ มันเป็นข้อผิดพลาดจากเฮาพร้อมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะจากที่ทำงานเขาบ่ได้ส่งข้อมูลให้เฮาครบถ้วนนั่นเองเนาะค่ะด้วยคำที่ว่ามันชนโลหก ผู้ใดเขาก็เฮ็ดแต่เวียกเฮ็ดแต่งาน มันก็บ่มีผู้ใดมีเวลาแบ่งปันให้เฮาเพื่อที่สิมาอธิบายเนาะค่ะ งานเขาก็เริ่มเอ่อสิเก็บรายละเอียดนั่นเองเนาะค่ะช่วงเอ่อสิสิ้นปีเขาก็สิรวบยอดรวบยอดเนาะค่ะเฮาก็บ่รู้จักนำอิหยังเขาแน่ล่ะบาดเขาละบอกว่าว้ายเจ้ามาเฮ็ดงานบ่ได้เด้จั่งซี้น่ะเอ้าคือว่าจั่งซั้นเนาะข้อยมาเฮ็ดจั่งใดจั่งสิว่าเฮ็ดบ่ได้ข้อยก็มานี่ล่ะก็ฉีดยาสองเข็มแล้วข้อยก็มาโลดว่าซั้นเขาว่าเจ้าต้องเอาใบหมอมาเจ้าเอาใบหมอมาบ่รับรองแพทย์มาบ่เรียบร้อยพู้นเด้เจ้าสิเฮ็ดได้เอ้าก็สิยากปานบ่คนสิเฮ็ดงานว่าซั้นถามเขาเนาะเขาก็เลยว่า มันบ่แม่นว่ามันยาก แต่ว่ามันเป็นกรณีที่เราก็ต้องเฮ็ดตามอ่าตามลำดับที่เขาต้องอั่นยื่นมาให้เราเดะ คือข้อยไปสมัครงานนี่ล่ะข้อยก็ต้องอ่าต้องการเอกสารข้อมูลเอ่อส่วนตัวของเจ้าพร้อมจั่งซี้นะ เขาก็อธิบายให้เราฟังจั่งซี้เนาะ โอ้ อันนี้ก็ซุมเจ้าก็บ่เขียนอิหยังให้ข้อยจักอย่าง อีเมลก็มีอยู่ซุมเจ้าก็คือบ่ส่งให้ข้อยแหน่ว่าซั้นสิให้ซุข้อยท่าโทรหาซุมเจ้าก็บ่ได้เดะ ในเรื่องหัวข้องานนี่ซุมเจ้าก็ต้องเอ่อยื่นให้ซุข้อยพร้อมแม่นว่าซุข้อยสิต้องถามอยู่ตลอดเดะก็เลยบอกจั่งซี้เนาะ เขาก็เลยว่าเอ้าบ่เป็นหยังดอกเที่ยวนี้มามาลองเบิ่งก็ได้นะคะ เขาก็ว่าจั่งซี้เนาะค่ะที่ทำงานนั่นเองเนาะค่ะ ฝ่ายอ่าฝ่ายส่วนบุคคลนะคะเราต้องเข้าไปเราก็เอากระดาษ มันสิเป็นแผ่นสีขาวอีกตัวหนึ่งนะคะ เข้าไปให้เขา แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวสิยื่นเรื่องกลับขึ้นไปหม้องอันหัวหน้างานเธอเด้อ ส่วนเขารับผิดชอบตัวนี้เขาสิได้รู้จักว่า เขาสิต้องเพิ่มคนจักคนแหน่อ่าหรือสิต้องหาคนใหม่เพิ่มจั่งซี้เนาะค่ะ นี่คือเขาบอกมาจั่งซั้นหมดก็เลยว่าอ้าวแล้วแต่ซุมเจ้าสิเฮ็ดเด้ออันตัวนี้ข้อยคือเอามาแจ้งไว้แล้ว แล้วข้อยก็สิต้องได้กลับคืนไปเฮ็ดหน้าที่ของข้อยก็คือไปบำบัดต่อนะคะก็บอกจั่งซั้นด้วยความที่ เอ่อที่หมอเพิ่นเว้าเนาะในปากของหมอมื้อนี้เพิ่นก็บอกว่า อย่างเช่นถ้าเจ้าผ่าตัดนะ ถ้าเป็นข้างซ้ายเจ้าก็ยังค่อยๆ อั่น เฮ็ดงานไปได้ แต่ข้างขวานี่ข้อยบ่ทันได้อนุมัติ เพราะว่าข้างขวานี่มันเป็นอิหยังที่เราต้องใช้แรงหนักกว่าเก่า แล้วก็งานที่เจ้าเฮ็ดนี่ นี่คือสอเขาสอบประวัติเราเลยเดะทุกคน คล้ายๆกับสอบประวัติน่ะ งานที่เจ้าเฮ็ดน่ะ ไอ้มันหนักบ่นะ มุ้ยก็เลยบอกเขาไปว่าจักหนักบ่หนักแล้วโลที่ต้องยกขึ้นน่ะเหนือไหล่เรานี่ โลที่ต้องได้ยกขึ้นเหนือไหล่นี่ก็สิประมาณอยู่ที่ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่กิโลนะคะ สูงสุดน่ะฮอดยี่สิบห้าก็มีอยู่ ก็เลยบอกจั่งซี้โอ้ยมันงานหนักว่าซั่น <laughs> บอกข้อยจั่งซี้ล่ะข้อยก็เลยว่า เอ้าจักข้อยสิไปเฮ็ดงานเบาได้จั่งใดเนาะอยู่ทางนี้บ่บ่หนักก็ต้องยืนบ่ยืนก็ต้องย่างเบิดมื้อก็ยังว่าอยู่ในกรณีนี้นะคะเอ่อเขาก็อยากจะให้เราแบบว่าพักผ่อนได้เต็มที่นั่นเองนะคะ พักผ่อนแขนได้เต็มที่แล้วก็เวลาเราไป ไปเริ่มสตาร์ทงาน อังสิบ่มีปัญหาหลายเนาะค่ะ พี่สาวมุ้ยก็ได้ผ่าตัดข้างเดียวกันนะคะ แล้วเขาก็ไปเริ่มสตาร์ทงานแล้ว ก็ปรากฏว่างานก็ ไปบ่ได้ค่อยสะดวกปานใด คือต้องเจ็บแล้วก็ต้องหาแนวพันอยู่ตลอดเนาะค่ะ นางก็เลยบอกว่าอุ้ยเบิ่งดูมันซ้ำบ่ทันได้เซาเลยอะนะ นางก็สิเบิ่งอยู่มุ้ยก็เห็นว่ามันเป็นซ้ำเป็นเวิงเลยนะหมู่เจ้า นี่คือสิ่งที่สำคัญสำคัญนะคะ เราอยากได้ปานใดก็ตาม แต่ว่าเราก็อย่าเฮ็ดจนแบบว่าร่างกายเรารับบ่ไหวนะคะ พวกมุ้ยนี่เฮ็ดงานเว้าง่ายๆโลดก็เฮ็ดจนเป็นเอาเป็นเอาตาย ย้านแต่หัวหน้าบ่พอใจว่าย้านแต่เขาเว้าให้เว้าง่ายๆโลด เฮ็ดให้เฮ็ดสิบเฮ็ดอั่นให้เฮ็ดอั่นสิบเฮ็ดเกินไปร้อยพู้นล่ะหมู่เจ้าเอ้ย เขาให้เฮ็ดแค่สิบนั่นเฮ็ดไปเลยเต็มร้อยพู้นล่ะนะ เป็นในลักษณะนั้น เอาไปเอามาเจ้าของสิตายบ่รู้เรื่องนะคะ มันก็เลยเป็นจั่งซี้ล่ะ สิ่งนี้หมอก็เลยว่า เจ้าก็ต้องพักเบิ่งซะก่อนนะ เพราะว่าแขนข้างขวานี่มันเวลาเราใช้งานเราใช้หลายแรง แล้วก็ถ้ามันเป็นอิหยังมานี่ อาจสิได้ผ่าซ้ำสองอีก ก็เลยส่ายหัวหย่อยๆเออเฮ้อบ่เอาแล้วบ่ผ่าแล้วบ่ผ่าแล้วนะคะ บอกเขาจั่งซี้เลย บอกหมอหมอก็เลยหัวขวัญว่าอั่นเราเฮ็ดคือกันแบบว่า <laughs> ร้ายกว่ากันเด็กน้อยนั่นนะ เอ้าเนาะไผสิอยากผ่าเนาะอยู่ในเฝือกเป็นเดือนบาดหงุดหงิดก็หงุดหงิด มัดผมก็บ่ได้สระผมเองก็บ่ได้อาบน้ำเองก็บ่ได้เฮ็ดกับข้าวเองก็ทั้งยากนะคะ ทุกคน นี่คือปัญหาใหญ่ตามมา โดยเฉพาะเราเป็นเมียฝรั่งนี่หมู่เจ้า เราเคยแต่เฮ็ดหยังกินให้เขากิน เขาเฮ็ดกับข้าวให้เรากินมีแค่ขนมปังเด้อสิบอกให้ ขนมปังทาอันกับเนยแล้วก็ ฟาดเพือบลงน่ะคืออันแฮมแค่นั้นล่ะให้เรากิน ข้อยมือตุ๊ดพี่เว้าง่ายโลดถ้าสิให้ผัวเฮ็ดให้กินจั่งซั้นน่ะบ่ได้ดอกกินบ่ได้กินบ่ได้จั่งว่า กินได้เป็นบางเทื่อถ้าเราแม่นแบบว่าฉุกละหุกคือสิไปต้องไปเฮ็ดงานจั่งซี้แต่เช้าตื่นแต่เช้าจั่งซั้นเราสิได้หาข้าวได้ไว้ในกล่องได้แต่ จั่งซี้มันบ่ได้หมู่เจ้าเอ้ยมุ้ยก็เลยว่าขอซะ ขอซะเฮ็ดจั่งใดก็ตาม ถ้าว่ามันต้องได้ไปช้าเขาก็บ่ว่าหยังดอก แต่ว่าขอให้มันหาย เขาก็เลยว่ามันหายมันเซาอยู่แต่ว่าหากการใช้ระยะเวลานี่จักหน่อยเด้อ เพราะว่าส่วนตัวของเจ้าน่ะปัญปัญหาตัวนี้มันเป็นครั้งที่สองแล้วบ่แม่นครั้งแรกเนาะ ครั้งแรก ได้ยินเสียงอันนี้เนาะ เสียงรถหมู่เจ้า ครั้งแรกนั่นก็บ่ทันได้ผ่า มันก็เฮาไปฉีดยาเข้าไป เจ้าผัดฟื้นไปเร็วโพดน่ะนะ หมู่ที่เป็นอันเขาเขาเป็นคนบำบัดโดยตรงเขาก็บอกว่าหั่นละเว้ายังเถียงอยู่ยังลื่นไปเอ้าก็ว่ามันเซาเนาะฉีดยาเข้าไปแล้วแล้วก็รู้สึก มันก็บ่รู้สึกอิหยังเลยเดะ เพราะว่ามันเป็นยาเป็นยาคล้ายๆเป็นยาโดปไปเลยน่ะ เป็นฉีดเข้าไปปุ๊บ มันสิสลายไปเลยความเจ็บน่ะ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบ่รู้สึกหยัง จนบาดนี้หมู่เจ้าเอ้ย ยาเบิดฤทธิ์น่ะ เดือนถัดไป เท่านั้นล่ะหนักโอนโยนโอนโยนเจ็บบาดนี่เจ็บคักเจ็บแน่นะคะ นี่ล่ะที่มุ้ยเอามาเล่าสู่ฟังกะในกรณีที่คนที่ไปเฮ็ดงานนะคะ อยากจะเป็นหัวเรี่ยวหัวต่อนะคะ ให้เจ้าของงานนะคะ เป็นที่รักที่ชอบของเพื่อนๆ หรือว่าเจ้านายเฮานั่นแหละนะคะเว้าตรงๆโลดก็อย่าลืมนะคะ ชีวิตเฮาก็คือชีวิตเฮานะ ชีวิตเขาเขาก็ใช้ชีวิตเขา แต่เมื่องานของเขาเขาอยากได้แทบล้มแทบตาย เขาบ่ได้เบิ่งชีวิตเฮาเด้อสิบอกคักโลด อันนี้เฮาต้องดำเนินเองเฮาต้องดูแลสุขภาพเฮาเองนะคะ มุ้ยถึงได้เอ่อปัจจุบันนี้นะเขาบอกว่าให้ทำร้อยนะข้อยเฮ็ดแค่สามสิบพอแล้วข้อยบ่เฮ็ดหลายกว่านั้นลางเทื่อนั่นน่ะเพราะหยังเพราะถ้าข้อยเฮ็ดไปหลายๆเนี่ยข้อยสิเจ็บแทรกซ้อนเข้ามาอีก เข่าข้อยก็ได้แผล แขนข้อยก็มีรอยปาดอีก โอ้ยเว้ามากข้อยบ่อยากพากนะคะ ผู้ใดว่าเฮ็ดเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกสำบายให้มาให้มาให้ฟ้าวมาเบิ่งซุมเจ้าเจ้าซุมเจ้าก็สิรู้จักเองดอกนะคะ ถ้าข้อยเว้าส่ำนี้ซุมเจ้าบ่รู้สึก แต่ว่าถ้ามื้อใดเจ้าลงมาพื้นที่โดยรวมของอ่าเมียฝรั่งหลายๆนะคะอ่าหนักก็เอาเบาก็สู้นะ ทุกคนสิรู้จักว่าทั้งทั้งอันโทนแปรงด้ามใหญ่นะคะ แปรงด้ามใหญ่นะคะ ทั้งกวาดทั้งถูทุกอย่างเลยนะ บิดผ่าจนมือนี่ เอ็นขึ้นเป็นอันนี้พุ่นนี้มื้อเจ้าต้องได้ผ่าตัดเด้อแต่ละคน นี่คือการเฮ็ดงานโดยตรงนะคะ ผู้ใดว่าขยันขันแข็งแล้วมาอยู่นี่สิสบาย สบายค่ะ ช่วงแรกนะคะ หลังจากนั้นก็ได้นอนยาวนะอีหลีบ่ได้เว้าเล่น ช่วงนี้มุ้ยก็ต้องได้รักษาตัวอีกต่อไปอีกเดือนเดือนหนึงเต็มๆนะคะ หลังจากเดือนหนึงแล้วมุ้ยคิดว่ามุ้ยสามารถกลับขึ้นไปเฮ็ดงานได้แน่นอน นี่คือสิ่งที่มุ้ยอยากจะกลับขึ้นไปแล้วว่ามันบ่แม่นหยังหลายหมู่เจ้า เงินก็สิเบิดนะ อันกินนู่นคุมื้อนี่ก็จูวิตจูวาง เพราะว่ากินคือปากเดียวเนาะค่ะของคุณแฟนนั่นเองนะคะ คุณแฟนยังมีเงินใช้ซื้อใช้ซื้อซอยอิหยังทุกอย่างอยู่นะคะ แต่ของเจ้าของนี่ เงินอันของเอ่อการป่วยนี่ก็บ่ทันได้จ่ายครบเบิดเว้าง่ายโลดให้เขานั่นต้องให้เร็วๆนะทางรัฐบาลนี่ แต่ว่าได้ของเขาคืนนี่เบ้ ยหมู่เจ้าเอ้ยขูดแล้วขูดอีกก็บ่ทันได้กลับคืนมา ก็รอนะคะรอฟังข่าวอยู่ว่าเขาสิว่าจั่งใดตั้งแต่มื้อแรกข้อยหยุดอยู่เรือนเดือนแรกนะหมู่เจ้า อันคือโรงงานกับของเขานี่ต้องจ่ายคนละครึ่งแต่บ่ทันได้เห็นฮอดโรงงานเอ่อโรงงานน่ะจ่ายแต่ว่าทางรัฐบาลเขาบ่ทันได้ตอบรับกับกับเฮากลับคืนมาข้อยก็เลยเบิดความสิเว้าเว้าง่ายอืม ง่ายก็ง่ายโพดนะคะสำหรับเฮานั่นน่ะแต่สำหรับเขาเวลาสิเอาของเขานี่เบ้ยเหงื่อตกนะคะทุกคนลางเที่ยเว้าจนปากเฉิกปากกันปากแฉะไปเลยล่ะ นะ โทรแล้วโทรอีกมื้ออื่นนี่ถ้าบ่ทันได้เอ่อบ่ทันได้ส่งข่าวมาหรือข้อยบ่ทันได้รับจดหมายข้อมูลสำคัญนะคะข้อยก็ต้องได้กับเขาอีกแน่นอนล่ะโทรอีกคุยอีกเพราะว่าครั้งที่แล้วเนาะว่าเอกสารน่ะส่งมาแล้วทางทุกไปรษณีย์ว่าซั่นเอาไปรษณีย์ประเทศใดเจ้าส่งไปไปรษณีย์ประเทศใดจนได้ถามจั่งซี้หมู่เจ้าสามเดือนสิบ่ฮอดข้อยข้อยอยู่อำเภอนี่หนึ่งเอ้าคิดเบิ่งถ้าจดหมายเอกสารของข้าราชการทุกอย่างเลยนะว่าง่ายใช้ระยะเวลาแค่มื้อเดียวอันนี้ทิ้งช่วงไปนั่นน่ะสามเดือนคักๆบ่ทันได้ส่งให้ข้อย ข้อยส่ายหัวข้อยก็เลยว่าเอาจะส่งมาจั่งใดมันสิไปเหี่ยได้จั่งใดมันเป็นเอกสารสำคัญก็เลยว่าอันเขาส่งไปแล้วเด้พะนะ ที่ไหนได้น่ะหมู่เจ้าลืม แต่ว่าหากบอกเขาว่าส่งมาแล้วนี่ล่ะ ผิดก็บ่ยอมรับผิดดอกถ้าเป็นรัฐบาลซะแล้วนะคะมีแต่เฮานี่ต้องยอมรับผิดเองจั่งซั้นล่ะเป็นในกรณีนั้นข้อยก็เลยว่าถ้าเบิ่งงวดนี้นะถ้ามื้ออื่นนี่ยังบ่ทันได้มีหยังเกิดขึ้นบ่ทันได้เห็นอิหยังก็คือต้องได้คุยกันยาวเพราะเอกสารก็ส่งไปตั้งแต่ห่วยตั้งแต่ผ่าตัดเนาะบ่ทันได้เงินกลับคืนงึดหลายเวลาเราต้องได้จ่ายนี่เบ้ยเอาซั่นนะคะขู่ทั้งขู่ทั้งเข็น ถ้าบ่ได้ก็คือต้องได้เสียค่าปรับนู่นนี่นั่นพุ่นได้บอกเฮา ยังว่าพระเจ้า จังไดก็ตามนะคะถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังแรงใจให้สาวสว่างนำเด้อจ้าเพื่อสิได้เฮ็ดคลิปออกมาเรื่อยๆในกรณีจังซี่นะผู้ใดเขาก็บ่อยากเจ็บบ่อยากเป็นเนาะเฮ็ดงานทางนี้นี่ล่ะเอาใจใส่เอาใจเขามาใส่ใจเจ้าของหลายๆเจ้าของก็ล้มแพร่นี่ล่ะหมู่เจ้าเอาไปเอามาเราต้องเริ่มเริ่มสตาร์ทที่จะเบิ่งความสุขความสบายของเจ้าของแน่นะคะใส่ใจกับผู้อื่นหลายๆนี่มันก็เมื่อยเมื่อยละบาดมันก็ดึงลากเจ้าของกลับคืนบ่ได้เด้บาดนี่นะคะข้าวน้ำซ้ำปลาก็ต้องหากินคือเก่าข้อยเห็นว่าข้อยเจ็บแล้วข้อยบ่อยากพากหยังเลยนะคะก็เลยเอ่อตอนนี้รู้สึกตัวแล้วว่าเราควรสิเฮ็ดอิหยังแน่นะคะ หั่นละหมู่เจ้าเอ้ยมื้อนี้ก็ได้มาเม้าท์มอยสู่ฟังจักหน่อยนะคะ ในอันกรณีของมื้อนี้โดยตรงว่าตื่นตั้งแต่เช้าแล้วก็ยังบ่ทันได้แล้วเวียกแล้วงานกลับคืนมาก็ต้องได้นี่ล่ะ กระดงกระดาษต้องไปยื่นสถานีแต่ละสถานีนั่นเองเนาะค่ะ เอ้า มื้อนี้มวยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ จังไดก็อย่าลืมรักษาสุขภาพนะคะ เป็นห่วงเป็นใยกันคือเก่านะคะ ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังแรงใจให้สาวสว่างนำเด้อจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะทุกคนค่ะ บ๊ายบายละค่ะ ขอตัวแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ